สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลย ตามกันต่อนะฮะมีสมาชิกถามเข้ามานะฮะว่าได้เฮครับในสูตรนี้สูตรล่างนะครับก็มาล่างในที่ใน63นะครับก็จะเป็นในแผ่นหวยแผ่นนี้นะครับแผ่นหวยแผ่นชัยดวงเฮนะครับแผ่นชัยดวงเฮก็จะมีในสูตร2ตัวแล้วก็สูตร3ตัวนะครับเนาะก็ถือว่านะครับในสูตรนี้ก็ ใกล้เคียงนะ ถ้าไล่ดูจริงๆนี่ น่าจะต้องมาตามในสูตรนี้นะฮะเนาะ ในสูตรล่างเดินดีนะครับสูตรล่างเดินดี เนี่ย ก็ล่าสุดนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน8 6 5ล่าง63นะครับก็เข้าในสูตรนี้ เลขดับสูตรนี้หลุดอีกแล้วเนาะ ดับบนก็เอาอยู่นะฮะดับบนเอาอยู่อันนี้หน่วยนี่10เนาะ แล้วก็ เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็หลุดเหมือนกันนะ เว้นงวดงวดเว้นงวดเนาะแล้วถ้าหลุดงวดถัดมามัน มักจะมาเป็นเลขเด่นเนาะ <laughs> ในสูตรที่1นะเลขดับ มาดูมาตามกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดนะ เนี่ยถ้ามันหลุดแบบนี้งวดถัดมาเอาไปเป็นเลขวิ่งเลยวิ่งล่างเลยนะครับในสูตรนี้ ก็มีแค่สูตรนี้แหละนะฮะสูตรเดียวที่เข้านะสูตรอื่นก็มีตัดเข้าไหมไม่มีสูตรลับปกติหลักหน่วยจะมาเนาะหลังๆนี้ไม่มาแล้วนะครับเนาะก็ใกล้เคียงบนเนาะนะครับ6 4 6 5นะออกนะฮะ มาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับว่าจะได้เลขไหนนะครับในแต่ละสูตรนะครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะสูตรแรกนะก็จะเป็นในที่ในสูตรอะไรดี สูตรนี้ล่าสุดนะฮะก็จะสูตรนี้มักจะมาในที่ในบนนะสูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับก็ใช้มาหลายงวดมากๆแล้ว นะครับ0 1 0 2 0 3 0 4นะฮะ6 1 6 2 6 3แล้วก็6 4นะ ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับในสูตรนี้รู้สึกว่าจะไม่มา2 3 4 4งวดเนาะ4งวดที่ไม่มาก็ครั้งล่าสุดก็เดือนมิถุนายนนั่นแหละ ที่มา92นะฮะเนี่ยมันมาบนถ้าได้มาแล้วนะครับ เนี่ยฮะก็ลองดูแล้วกันแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับในตำแหน่ง ในหลัก10เนาะมักมาเลขเด่นนะก็จะเป็น406แล้วกันนะมักมาเลขวิ่งนะฮะเลขเข้าบ่อยนะในหลัก10สูตรนี้ต่อไปเป็นสูตรรวยไปดีนะฮะก็มักจะเป็นเลขดับนะครับเนาะสูตรนี้นะฮะหลังๆนี้เป็นเลขดับแล้วนะถ้ามันได้เข้าก็เข้าต่อเนื่องถ้ามันได้ดับก็ดับยาวอยู่เหมือนกันนะครับล่าสุดก็จะเป็นในที่ใน7170 738 180 83นะครับ สูตรอะไรดีนะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรลับนี่สูตรลับนะครับลับโดยเกินนะลับแล้วลับจนไม่เข้านะช่วงนี้นะฮะ จับคู่ก็จะเป็นในที่ใน3 5 2 5 5 5แล้วก็4 5 3 0 2 0 5 0แล้วก็4 0เนี่ย มันไม่มาสักทีนี่ก็สงสัยจะเอาไปเป็น เลขดับแล้วนะฮะสูตรลับจะเป็นสูตรดับแล้วนะฮะ ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นในที่ในสูตร3ตัวสูตร499นะครับ ใช้มาหลายปีแล้วเนาะก็ชนกันในหลัก10นะฮะมันก็เลยได้4ชุด1 8 1 1 8 7 0 8 1แล้วก็0 8 7นะฮะนี่ชนกันในหลัก10ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตร19ปี ได้0 2 3 0 2 4 0 4 3 0 4 4 0 5 3นะครับแล้วก็0 5 4นี่เลยนะฮะสลับในสูตร19ปีหลักร้อยต่อไปในหลักร้อย2นะครับ2 2 3 2 2 4 2 4 3แล้วก็2 4 4 2 5 3นะฮะแล้วก็2 5 4นะครับ นั่นแหละนะฮะและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในสูตร3ตัวทั้ง2สูตรเลยนะฮะรอบนี้ ตัดไม่มีตัวชนกันนะครับปกติถ้ามันตัดที่มันชนกันแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมานะครับเนาะ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นเลขดับนี่นะฮะเลขดับ ดับล่างนะครับใน หลัก10นะหลุดนะครับในงวดที่แล้ว สูตรแรกเลยนะฮะสูตรนี้หลังๆนี่ หลุดบ่อยนะฮะ ล่าสุดนี่เป็น8เนี่ยสูตรนี้หลังๆหลุดบ่อยนะครับ มี3มี5แล้วก็7แล้วก็4เนี่ย สูตรหลังๆนี่ที่เข้านะอันนี้หลุดบ่อยมากหรือว่า มันจะเหมือนในครั้งก่อนมันหลุดแล้วมันงวดถัดมามันจะมาเป็นเลขวิ่งนะฮะหรือวิ่ง8ล่างก็ได้ แต่มันอยู่ในหลักหน่วยด้วยนะครับนอนนี่2 8 1 6 6 เนี่ยแต่สูตรที่เอาอยู่หลายๆงวดเลยก็คือนี่แหละหลักหน่วยนะครับเลขดับล่าง ดับล่างก็จะมีในที่ดับบนด้วยนะฮะดับบนก็เอาอยู่หลายงวดเหมือนกันนะหลัก10ก็จะเป็นในที่1หลักหน่วยเป็น7นะครับดับบน จะดับไม่ดับจะมาไม่มายังไงก็ขึ้นอยู่กับกองสลากแล้วนะฮะบางทีเลขดับอาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ในสูตรนี้สูตรล่างเดินดี99นะชื่อสูตรของงวดที่แล้วเข้านะฮะรอบนี้ เข้าอีกไหมรอดูแล้วกัน51 52 5 3 5 4นะแต่หลังๆนี่มันก็ เริ่มมาแล้วนะ6 1 6 2 6 3 6 4 7 1 7 2 7 3 7 4นะครับเนี่ย ก็ถ้าย้อนไปในสูตรนี้นะฮะถ้ามันไม่เข้าเนี่ย มันพอจะมาเลขวิ่งล่างได้ไหม6 7 8 4 5 6 3 4 5แต่ก็หลังๆนี่มันเข้าเนาะนี่เข้า6 3แต่ครั้งก่อนนี่ไม่เข้านะครับ5 3 5 2นะมันก็ยังใกล้เคียงนะครับในที่ในล่างเนาะก็มี5ในหลัก10อยู่เนาะ5ครั้งก่อนก็ไปเข้าบนนะครับ4 2 2 4นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เข้า91อันนี้หลุดนะครับหลุดหลัก10ก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะ หลัก10ก็ยังมาเลขเด่นอยู่หลักหน่วย3 1 2 3 4หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเอาไปเป็นเลขวิ่งได้เลยนะฮะ1 2 3นะถ้ามันไม่เข้าเนี่ยมันงวดก่อนนะครับ จะเน้นสูตรให้นะ3 4 5ก็มา5มาบนมาล่างก็ล่าสุดถ้ามันไม่เข้าในสูตรนี้ก็เน้น1 2 3 4แล้วกันนะครับ1 2 3 4ผมมั่นใจว่ามีนะฮะออกมาแน่นอนนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในแต่ละสูตรนะฮะสำหรับในงวดของในวันที่นะครับ1 กันยาปี68นะแผ่นหวยชัยดวงเฮนะครับก็ขอให้ได้เฮนะฮะได้เฮงๆปังๆแล้วกันในแต่ละสูตรนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ